สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊ม คำคอมเมนต์นะครับของ Facebook นะครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏมานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ U four Panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ ก็ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ มาหาคำคอมเมนต์นะครับนี่นะครับ Facebook นะครับ คอมเมนต์นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่า ทุกคนจะเลือกใช้บริการอันไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเลือกใช้เป็น ตัวแรกให้ดูนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกรูปหรือเลือกโพสต์นะครับ ที่จะคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็ให้คลิกเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ แล้วกดที่แชร์นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำสิบคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก สิบคอมเมนต์ให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาคำคอมเมนต์มาใส่นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่เป็นอีโมจิให้ดูนะครับสิบอันนะครับ นี่นะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับจำนวนน้อยกว่าสิบนะครับ สักครู่นะครับ อ่ะอ่ะลองดูกันใหม่นะครับ แล้วกดสั่งซื้อนะครับ อันนี้นะครับอ่ะตอนนี้ก็ได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะแจ้งแบบนี้กับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือว่าทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็คัดลอกเลขนี้ไป ทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับ อตอนนี้ว่าทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับอตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับนะครับ มาดูที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ตั้งแต่แรกที่ผมบอกไปเลยนะครับนี่นะครับ ก็นำเลขนำเลขมาใส่นะครับ แล้วก็แจ้งกับแอดมินนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้คำคอมเมนต์ขึ้นอย่างนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับคำคอมเมนต์นะครับที่เรากำหนดเองนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคำคอมเมนต์คนไทยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ